ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ วันนี้นำมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ชมกัน3เล่ม 3แบบนะครับ ก็จะมีทั้งด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็ด้ามงาฝักงานะครับ สวยงามทั้ง3เล่มเลยครับ เดี๋ยวดูเล่มแรกนะครับ เล่มนี้ก็ความยาวเขาก็เป็นขนาดประมาณ ควานช้าง ประมาณ14นิ้วนะครับ14นิ้ว ถ้าจะวัดเฉพาะใบก็จะอยู่ที่ประมาณ9นิ้วนะครับ ความยาวก็โอเคเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบมีดขนาด ใหญ่ๆยาวๆนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้รัดหวาย เก่าๆไว้ให้ แล้วก็กั่นเขาจะเป็นทองฝาบาทนะครับ สวยงามมากเลย <coughs> เป็นลาย นาคสะดุ้งนะครับ หรือน่องสิงห์นาคราช <coughs> เป็นลวดลายที่หายากมากๆเลยครับ เป็น <coughs> เจ้าของเดิมเขา บอกว่าลายนี้เนี่ยไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นนะครับ เป็นงานช่างสอน น่องสิงห์นาคราชนะครับ แล้วก็ดูความเก่าของร่อง สวยงามมากๆนะครับ อายุก็ 90 กว่าปีถึง 100 ปีได้แล้ว ก็มีร่องรอย ตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ ดูความเก่าที่อยู่ในร่องนะครับ สวยงามมากเลยครับเล่มนี้ ลวดลายหายากมากนะครับ <coughs> ใครชื่นชอบสนใจนะครับ มีดสวยๆลวดลายแปลกๆแบบนี้ก็ ผมว่าเล่มนี้น่าจับตามองมากๆเลย เพราะว่าเขาสวยจริงๆนะครับ ดูลวดลายดูความลึกของร่องเลือดลายกระดูกงูเนี่ยแน่นอนเลยครับ เก่าแก่สวยงามมากๆ เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ กระหนกดอกไม้ สวยงาม มีร่องรอยของกาลเวลาชัดเจนนะครับ คลังแน่นเก่า แกร่งปิดสนิทดีนะครับ <coughs> หวายก็ รัดไว้เก่าๆเดิมๆนะครับทุกท่าน สวยงามมากเลย ประมาณนี้นะครับเล่มแรก เล่มที่2นะครับเล่มนี้ก็ความยาวสูสีกับเล่มเมื่อกี้เลยความยาวจะอยู่ที่ 14 นิ้วเหมือนกันนะครับ ใบก็ประมาณ9นิ้วเหมือนกันเลย เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันแต่ว่าเล่มนี้จะเป็นรัดหวายใหม่เพราะว่าของเดิมเขามันชำรุดนะครับ กันเป็นเหล็กดำเป็นมีด ยุคเดียวกันกับเล่มเมื่อคู่นี้เลยนะครับอายุประมาณ90กว่าปีถึงเกือบ100ปี ดูความเก่านะครับ เก่าลึกเหมือนกัน เล่มนี้ก็จะเป็นศิลปะช่างฉิมนะครับเป็นลายน่องสิง ร่องเลือดลึกนะครับ ลายกระดูกงูก็ชัดเจน เหล็กเป็นเหล็กขาวนะครับเหล็กออกสีขาวๆ สวยงามเนียนตามากเลย ใครชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ ลวดลายเก่าแก่สวยงามมากๆ สันใบหนาดีด้วยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ข้างก็ อุดได้แน่นดีนะครับ เก่าแก่สวยงาม ฝักไม้น่าจะเป็นไม้พยุงนะครับ สวยมากเลย พุทธคุณก็ ครอบจักรวาลนะครับปกป้องคุ้มครองคุ้มกัน อาถรรพ์มนต์ดำได้ทุกรูปแบบ เสริมฮวงจุ้ยที่ดีให้กับบ้านนะครับ ใช้อาราธนาทำน้ำมนต์ได้ดีเลยครับ เล่มนี้นะครับก็จะเป็นคิวของพวกด้ามงาฝักงาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น รอยงามัน ชำรุดเป็นนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไร ดูความเก่าดูความแตกลายงาสวยงามชัดเจน เล่มนี้ก็เป็นช่างสอนเหมือนกัน ยาว 12 นิ้วเฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับเป็นมีด2กษัตริย์ นาคเงิน ตรงวงแหวนตรงนี้เป็นนาคนะครับแล้วก็ เป็นแหมเงินนะครับ เรียงกันกับนาคได้สวยงาม <coughs> ใบมีดขนาด 7 นิ้ว ทรงมีดช่างสอน กนก ดอกไม้เขาก็งดงามนะครับ เก่าลึกเลย นี่ก็ลายครับ สีมาใบโพ สวยมาก เก่าลึก เล่มนี้ต้องบอกว่าแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยแหละครับ สวยมากเลย ปกป้องคุ้มครองนะครับ คนสมัยก่อนก็พก ติดตัวเข้าป่าเข้าไร่เข้าดงกัน ทุกวันนี้ก็เก็บไว้ ทำน้ำมนต์บ้าง เก็บไว้ทำ เกี่ยวกับพวกน้ำเมตตานะครับ ใช้กันคุณไสยก็ได้ หลายคนนำเช่าบูชาไปเพื่อล้างอาถรรพ์ให้กับบ้านเรือนหรือคนที่โดนของนะครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะ สมัยนี้พวกลมเพลมพัด ใครที่กำลัง มองหามีดหลวงพ่อเดิมสักเล่มหนึ่งนะครับ ลองดูได้เลยครับ ยิ่งถ้าเป็นเล่มนี้นี่ครบจบเลย สวยมากนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เท่าที่ผมมี ต้องบอกว่าเล่มนี้สวยสมบูรณ์มากๆเลย สมบูรณ์ทั้งด้ามและฝัก แต่ราคาเขาก็ จะค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็น ด้ามงาฝักงาเนาะ ถ้ายังไงก็ถ้าเอาเรื่องพุทธคุณก็อยากแนะนำเป็น ด้ามไม้ฝักไม้ก่อนนะครับ ใช้ได้ดีเหมือนกัน ใช้ได้ ทดแทนกันได้สบายเลยครับ ประมาณนี้นะครับ นำมาให้ชมกัน 3 เล่มรวมถึง ยันรอยเท้าที่ นำมาเป็นฉากหลังวันนี้ด้วยก็ อันนี้ก็เคยรีวิวลงไปแล้วยังไงก็ไปหาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ